ทุกคน วิ่ง The Flash เลยทุกคนปรับเป็น The Flash เลยวิ่ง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 ไปนะครับผมก้าวหน้าครับ
มิวมัวหม่ำ
สวัสดีครับผมก็อยู่ช่อง MewMowMum นะครับผมวันนี้ก็ผมจะเล่น map ประสบการณ์สุสานนะครับผมก็มาเป็น map ผีนะครับผมมาเล่นกับเพื่อนได้นะเล่น2คนหรือ3หรือ4คนก็ได้นะครับผมคนเดียวผมไม่แน่ใจนะผมก็นั่งรอกันเลยนะตอนนี้ผมเล่นประมาณ4คนนะครับผม ทุกคนคนนี้จะมาเอ้ยผู้สาวมานั่งข้างผมด้วยเขินเลยทุกคนอุ้ยมีคนมานั่ง4คนนะทุกคน ครบแล้วนะเอ้ากระโดดออกทำไมอ่ะเอามามันไปนั่งอีกที่นึงมันไม่อยากนั่งกับผมอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับทุกคน ทุกคนเกมก็เริ่มแล้วนะครับผม ก็อย่างแรกภารกิจอะไรอ่ะ ฟังนะทุกคน ขอเก็บขยะนะครับผมโอเค ผมจะเก็บก่อนเลยนะ เก็บตามพื้นนะครับผม โอ้ ทำไมไม่เอาไปทิ้งเองครับเนี่ย ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็นภารกิจนะครับผมเป็นหน้าที่นะเฮ้ยรับโทรศัพท์อะทุกคน มันนะโอ้ยโอ้ย เอานู่นตรงนี้ไปได้ทุกคนมองไม่เห็นมันมืดเกินนะ เปิดประตูรับโทรศัพท์ ตู้เย็นของคุณทำงานอยู่หรือไม่ เหมือนเดิมละ เล่นตลกเหรอเวลาในเวลานี้ตลกแหละทุกคน ตลกก็ขำ4 5 5 5ไปทุกคนมีภารกิจตรงนู้นน่ะเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ตรงนั้นก็มีไปฝั่งหนึ่งก่อนน่าจะไปเอาอะไรนะ ไปดูก่อนนะ น่าจะไปเอาพลั่วนะทุกคนโอเคก็ถึงแล้วทุกคน ทุกคนตรงนี้มีฐานด้วยอ่ะ ทุกคนเนี่ยเอาพลั่วก่อนนะ ถ้าจะเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไปขุดอะไรสักอย่างโอเค ก็ไปตรงนั้นต่อนะทุกคน โอเคก็ถึงแล้วทุกคนก็ขุดต่อเลยนะขุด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 ไปเรื่อยๆทุกคน เสร็จแล้วนะทุกคนก็ทุกคนก็คนขุดต่อนะ คนขุด โอเค ภารกิจก็เสร็จแล้วนะไปไหนต่อ กลับไปที่เดิมนะทุกคน ทำความสะอาดห้องน้ำนะ ภารกิจนี้หลายอย่างจริงเลย ยังไงก็ต้องทำนะครับผมมาเป็นหน้าที่ของเรานะครับ ก็เอาที่ถูพื้นมาถูเลยนะ ผมมาช้ากันมากเลยทุกคนผมก็ต้องแบบว่ารีบถูรีบถูนะได้ไปเสร็จงานไปไวนะครับ เสร็จแล้วผมถูตั้งเยอะสุดเลยอะเฮ้ยอะไรอะทุกคน อะไรอะมันคืออะไรเอ้ยทุกคนมีภารกิจแหละ ฉันต้องไปพบสิ่งต่างๆไปตรงนั้นทุกคน เสร็จแล้วนะเอาทำไงต่อเสร็จแล้วนะทำไงต่อ ถึงแล้วอะ ทุกคนอ๋อให้วางอะไรอะ ดอกไม้เหรออ๋อโอเค โอเคผมมาไปนะโอเคครับ กลับไปที่เดิมนะทุกคนเหมือนเดิมเช่นเคยนะ โอเคครับทุกคนก็ถึงแล้วรับโทรศัพท์อีกแล้วทุกคน2 รอบแล้วนะทำไมไม่โทรมาทีเดียวเลยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะก็ภารกิจแหละ จะรับต่อนะครับผม สวัสดีตอนเย็นชื่อเจ้าหน้าที่อดัมอดัม เราได้รับรายงาน อย่างว่ากิจกรรมแปลกๆได้เกิดขึ้นมากกว่าโดยสุสาน เราจะต้องและถามคุณสักคำถามนั่นหมายความว่า แล้วไงต่อครับ รับโทรศัพท์อีกแล้วโอ้โหรอบที่2ทุกคน ฉันไม่มีเวลามาก พวกเขาไม่ใช่คนที่เธออะไรอะไม่ใช่คนที่เธอ มันไม่ใช่คนหรอ การดับไฟโอเคโอ้ยดับไฟอ้าวมันดับไฟทุกคน สวิตช์เสียนะต้องไปปรับให้สวิตช์แบบว่าเปิดขึ้นนะ ผมอ่านไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าเวลาผมตัดแล้วมันเบลอๆนะครับผม ก็เปิดสวิตช์แล้วโอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสียงนั้นคืออะไรเฮ้ยต้องไปตามเสียงนะทุกคน เฮ้ย
ใจตัวเอง
ทุกคนผมเจอเอเลี่ยนผมต้องรีบวิ่งกับทุกคนมันวิ่งตามผมทันด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันวิ่งตามผมคนเดียว เฮ้ย อะไรเนี่ย ผมต้องรีบวิ่งนะทุกคนวิ่ง The Flash เลยทุกคนปรับเป็น The Flash เลยวิ่ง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 ไปนะครับผมก้าวหน้าก้าวไกลนะครับผม โอเคฮะ อ้าย ดูทุกคนวิ่งโอ้ทุกคนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทำไมเพื่อนไม่ช่วยเราทำไมเพื่อนไม่ช่วยเราโอ้โหทุกคนเพื่อนแบบว่า คือยืนนิ่งอ่ะคือแล้วผมโดนคนเดียวไงเดี๋ยวไปเก็บขยะตรงโลงศพต่อนะทุกคนเก็บเยอะแยะว่ะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็หน้าที่แหละผมพูดหลายรอบหน้าที่หน้าที่เนาะเขากลับมาที่บ้านเหมือนเดิมเลยทุกคน ก็ให้มาอะไรอีกนะถ่านไฟอ๋อแบตเตอรี่หมดนะครับผมแบตเตอรี่ถ่านไฟหมด เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเอเลี่ยนมองผมทำไงดีครับผมทำใจนะ เฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ ไม่ผมจะอยู่ต่อนะผมจะไม่ไปแน่นอนนะครับ ผมจะอยู่ต่อนะงั้นผมกลับมาทำที่เดิมเลย ให้เพื่อนมันไปกันทุกคนผมไม่กล้าไปนะคือถ้าผมไปแล้วผมว่า เอเลี่ยนมาหาผมก็ไม่เอานะ คือผมก็ต้องอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวแบบว่ามันก็ต้องมีสายโทรมาอีกนะให้เพื่อนผมมีเพื่อนไปละอ้าว ไปกันสองคนทุกคนผมไม่กล้าไปอ่ะไปดีปะวะ ไม่ไปหรอกทุกคนไม่ไปไม่ไป ผมยอมเดินถอยหลังกลับมาเลยดีกว่านะครับผม อาจจะเป็นพวกอะไรมาบุกนะ เฮ้ยทุกคน ต้องแอบในห้องนี้นะไม่ต้องแอบหรอกออกไปดูก่อนแล้วกัน เราต้องไปช่วยเพื่อนดีไหมไม่ต้องดีกว่าไม่รู้ว่ามันเป็นภารกิจอะไรนะทุกคนผมไม่กล้าเดินไปนะ เพราะมันเขียนว่าอยู่ต่องั้นผมก็อยู่ต่อเลยนะครับ เราไม่วิ่งดีกว่ากลับมาที่เดิมนี่แหละ รับโทรศัพท์รับอีกแล้วทุกคน อะไรเขาจะพูดว่าอะไรกับเราเอ่ย ลองไปดูสิ ลองดู คุณต้องเชื่อฉันพวกเขากำลังมองคุณอยู่ มองเลยวะคือห้ามออกไปด้านนอกนะเขาบอกแบบนี้นะครับผม ก็แอบไว้ก่อนนะ ผมไม่กล้าออกไปว่ะหนีต่อนี่แหละ เพื่อนผมไม่รู้จะเป็นยังไงนะตอนนี้ ทุกคนมี UFO มาเฮ้ยทุกคน มี UFO โอ้โห เอาไงดีล่ะเอ้าอะไรเนี่ย เอาทำไมเบอร์ล่ะไม่ เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหน โอ้ ฉันขยับไม่ได้ โอ้ทุกคนเกมก็จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอยากให้ทำเกมอะไรก็บอกได้นะครับผม ก็อันนี้มีเอเลี่ยนยืน2ตัวนะมองผมอยู่นะครับผม นะ ก็ตัดจบลงเลยนะครับผมเกมนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลยนะครับผมเป็นเกมที่น่ากลัวอย่างหนึ่งนะ เป็นเกมน่ากลัวในระดับหนึ่งของผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับ